สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกมะเขือค่ะ มะเขือเปาะนะคะ เป็นมะเขือเปาะที่แม่มะลิซ้อนเก็บเมล็ดเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดมะเขือเปาะ พอกินเสร็จ จะเป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ ลูกสีเหลืองๆแล้วก็มาแกะกิน แล้วก็เหลือเมล็ดไว้ เพื่อมาเพาะไม่ได้ล้างไม่ได้ตากอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ก็นำมาเพาะเลย ลอกกินเปลือก เอาเปลือกลอกกินเนื้อสีเหลืองๆ กินกับส้มตำแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเลยนะคะ ขั้นแรกก็ต้องเตรียมดินนะคะ แม่มะลิซ้อนจะใช้ใบไม้สดนะคะ หรือว่าใบไม้แห้งก็ได้ รองก้นกระถางเพื่อไม่ให้ดินไหลออก ดินที่ใส่ก็จะเป็นดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วน มะพร้าวสับบ้างเล็กน้อย ก็ใส่ดินให้เต็มกระถางนะคะ ใส่ไป ตรงไหนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ พวกกาบมะพร้าวสับก็เอาไว้ขอบๆกระถางบ้างก็ได้ เต็มแล้วค่ะ พอเต็มแล้วนะคะ นี่เป็นเมล็ดมะเขือ ไม่ได้ซื้อนะคะ เก็บเอาจากในกระถางในต้นเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ขยี้เมล็ดใส่เลย นี่ แม่มะลิซ้อนไม่ตากไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ผึ่ง ก็มาขยี้ใส่เลย เกิดกี่ต้นก็เอานะคะ ไม่ชอบยุ่งยาก ปลูกง่ายๆ ขยี้ขยี้เมล็ดลงเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ นำดินที่ปรุงนะคะ มาโรยทับเมล็ดมะเขือที่เราขยี้ลงไว้ก่อนนะคะ นี่โรยทับไปเลย แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำเก็บไว้ที่ร่มลำไรหรือว่าตากแดดก็ได้ แม่มะลิซ้อนจะตากแดดเลยนะคะ จะวางบนชั้นวางผักเลย เพราะว่าวางข้างล่างไม่ได้ เดี๋ยวน้องหมาคุ้ยค่ะ น้องหมาดื้อเหลือเกิน ผ่านไปประมาณเดือนกว่านะคะ งอกช้ามาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนไม่ได้ล้างเมือกในเมล็ดมะเขือออก ผ่านไปประมาณเดือนกว่าเกือบ2เดือนนะคะ เมล็ดมะเขืองอกแล้ว แล้วก็งอกแค่4ต้น อาจจะด้วยว่าแม่มะลิซ้อนเก็บ มะเขือลูกแก่ๆนะคะ มาลอกกินเนื้อมัน แก่นี่หมายถึงเนื้อแล้วก็เปลือกสีเหลืองนะคะ มาลอกกินเนื้อของมะเขือ แล้วคราวนี้ก็มาขยี้เพาะเลย ไม่ได้ล้างเมือกในเมล็ดออก ก็เลยทำให้เกิดน้อย ก็เกิดแค่งอกแค่4ต้นก็ไม่เป็นไรนะคะ งอก4ต้นก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกแค่นี้แหละ ถ้าปลูกเยอะ ก็จะกินไม่หมด ปลูก4ต้นก็เก็บกินได้ เกือบทุกวันนั่นแหละค่ะ เราก็เก็บลูกที่พอกินได้กิน แล้วลูกอ่อนก็จะค่อยๆโตให้เราเก็บกินไปเรื่อยๆ แม่มะลิซ้อนจะมาย้ายต้นกล้านะคะ ก็ย้ายต้นกล้าออก เดี๋ยวก็จะควัก ต้นเล็กๆออกใส่คู่ถังนะคะ ต้นใหญ่สุดก็จะเก็บไว้ในกระถางค่ะ ไม่ย้าย จะย้ายต้นกล้า3ต้นเท่านั้นนะคะ ควักออกเลย พอควักออกเสร็จ ต้นที่โตกว่าเขาเก็บไว้ในกระถาง แล้วก็นำดินปรุงปลูกสูตรดินเหมือนเดิมตอนที่เพาะเลยค่ะ นำมาใส่ นำดินมาใส่ชดเชยให้ มะเขือต้นนี้ก็จะได้ปุ๋ยเพิ่มเติมทำให้รากเดินได้ดี ใส่ดินลงไปให้เต็มกระถาง ดินนั้นปรุงจากขุยมะพร้าว จากแกลบ ในอนาคตก็จะยุบตัวลง เราก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ เพราะขุยมะพร้าวนี้จะยุบตัวลงเร็วมากนะคะ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็จะมาปลูก3ต้นเล็กๆที่เราควักออกเมื่อกี้นี้ แม่มะลิซ้อนก็นำใบไม้สดรองก้นกระถางเหมือนเดิม เพื่อป้องกันไม่ให้ดินไหลออก จะใช้ใบไม้แห้งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็เติมดินลงไป ดินก็สูตรเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับเพาะต้นกล้าเมื่อสักครู่ ก็เป็นดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ รอบนี้ ไม่มีกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวหมดค่ะ ก็ใส่แค่นี้ก็พอ ใส่ให้เต็มเลย เพราะว่า ในอนาคต ใบไม้สดหรือว่าใบไม้แห้งก็จะยุบตัวลง เราค่อยเติมดินเพิ่มไปเรื่อยๆ เติมดินเติมปุ๋ยหมัก ก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้มะเขือ ก็นำต้นกล้าที่ควักออกเมื่อสักครู่นะคะ มาปลูกเลย ปลูกลงลึกๆค่ะ ให้ถึงโคนต้นเลย เด็ดใบออกสักหน่อย ใบจมดินละ เด็ดออก เด็ดออกแล้วก็ฝังเลยเป็นปุ๋ยนะคะ ใส่ดินให้เต็ม เพราะว่าดินก็จะยุบตัวลง ในอนาคต นำใบไม้แห้ง มาวาง รอบๆกระถางเพื่อรักษาความชุ่มชื่นให้กับมะเขือค่ะ นี่ มะเขือ เป็นพืชผักที่ ปลูกในกระถางได้ดี ไม่ต้องกลัวว่ามะเขือเปาะมะเขือพวงถ้าปลูกในกระถางแล้วไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ติดลูกนะคะ ติดลูกดีมาก รดน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไร ประมาณ1อาทิตย์หรือ10วันนะคะ ก็ออกตากแดดได้ นี่ก็จะเป็นต้นเล็กๆ เล็กสุดนะคะ อีก2กระถาง ก็ผ่านไปประมาณ เดือนครึ่งถึง2เดือนนะคะ มะเขือก็ติดลูกเห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนปลูก4กระถางก็เก็บกินได้ทุกวัน วันละ2ลูก3ลูก ถ้าเราต้องการ เอาไว้เป็นแกงเป็นหม้อเนี่ย เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ เก็บใส่ตู้เย็น 3-4 วันก็จะได้ครบแล้ว ก็ดกพอประมาณ ไม่ต้องการให้ดกมาก ถ้าดกมากกิ่งจะหัก วางไว้บนชั้นวางผักเหมือนเดิม ชั้นวางกระถาง บางต้นก็ วางกระถางซ้อนกระถางนะคะ ไม่ซ้อนก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้วางไว้บนพื้นปูน เราวางไว้บนชั้น วางกระถางต้นไม้ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้าเป็นวางไว้บนพื้นปูนต้องวางกระถางซ้อนกระถาง นี่ลูกนี้ลูกโตแล้วเห็นไหมคะ เริ่มกลายพันธุ์ละ มีเมล็ดมะกองอกร่วมด้วย เพราะว่าแม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักเนี่ย ก็พวกเมล็ดผัก เมล็ดมะละกอ เปลือกมะละกอ ผักทุกชนิดนะคะ เอาไปทำปุ๋ยหมักหมด ไม่เคยทิ้งให้มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าจะเป็นขยะเปียก กระถางนี้ก็เริ่มติดดอกนะคะ นี่ วางกระถางซ้อนกระถางเช่นกัน มะเขือเป็นผักที่ปลูกในกระถางได้ดีและปลูกในฤดูฝนได้ดี ฤดูฝนควรที่จะปลูกมะเขือกิน เพราะว่าปลูกผักกาดขาว ปลูกผักชี ปลูกกะหล่ำไม่ค่อยได้ผลนะคะ ฤดูฝนฤดูร้อนเราต้องปลูกมะเขือกิน เรากินผักตามฤดูกาล แล้วก็ปลูกกินเองเป็นผักปลอดสารพิษ นี่ก็จะเป็นมะเขือที่แม่มะลิซ้อนปลูก ปลูก 4 กระถาง 5 กระถาง ก็พอดีกินในครอบครัว 4 คน 5 คนค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการปลูกมะเขือในกระถางให้ดูว่าปลูกง่ายๆนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ